สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ในวันนี้ค่ะ รายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็มาพบกับคุณครูผักบุ้งพิชการค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอาณาจักรธนบุรีค่ะ เอ่อ เมื่อที่ผ่านมานะคะ เราเรียนอยุธยาไปแล้ว อาณาจักรหนึ่งที่เราจะต้องศึกษากันนั่นก็คือ อาณาจักรธนบุรีนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะต้องเรียนนะคะ ในหน่วยของอาณาจักรธนบุรี ก็มีดังนี้ให้นักเรียนดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง รู้จักอาณาจักรธนบุรีที่เราจะได้เรียนในวันนี้ค่ะ สอง นะคะ การก่อตั้งและพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรี สาม การปกครองสมัยธนบุรี สี่ การปราบชุมนุมต่างๆ และการขยายอาณาจักร ห้า เศรษฐกิจสมัยธนบุรีค่ะ ต่อไปค่ะ หก สภาพสังคมของสมัยธนบุรี เจ็ด บุคคลสำคัญสมัยธนบุรีตอนที่หนึ่ง แปด บุคคลสำคัญสมัยธนบุรีตอนที่สอง เก้า ภูมิปัญญาไทยสมัยธนบุรี และชั่วโมงสุดท้าย สิบ นะคะ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของอาณาจักรธนบุรีค่ะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะ ทั้ง สิบ เรื่องที่เราจะได้เรียนเกี่ยวกับอาณาจักรธนบุรีนี้ ก็มีดังนี้และเราจะไปดูต่อไปเลยกันเลยค่ะกับเนื้อหาในวันนี้ค่ะ มารู้จักอาณาจักรธนบุรีกันเถอะ เอาละค่ะ เรามารู้จักอาณาจักรธนบุรีกันนะคะ ซึ่งย้อนไปในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ พม่าได้ยกทัพมารุกรานและล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้นะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์หรือสมเด็จพระเจ้าเอกทัตในขณะนั้นนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์นะคะก็ได้ต่อสู้กับพม่าเพื่อรักษาพระนครเอาไว้ ด้วยการให้เจ้าเมืองต่างๆมาเข้ามาช่วยนะคะ แต่พม่านะคะก็ได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่เป็นเวลาปีเศษเลยค่ะ จนกระทั่งปีพศสองพันสามร้อยสิบ นะคะ พระยาตากซึ่งเป็นเจ้าเมืองตากอยู่ขณะนั้นนะคะ ก็ได้เข้ามาช่วยรักษาพระนคร และพระองค์ก็เห็นว่าไม่อาจต้านทาน กำลังข้าศึกและรักษาพระนครไว้ได้นะคะ จึงได้นำกองกำลังทหารประมาณ ห้าร้อย นายเนี่ยได้ตีฝ่าวงล้อมของพม่าเดินทางไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองจันทบุรี ซึ่งพระยาตากนะคะก็ได้รวบรวมไพร่พล สะสมเสบียงและอาวุธต่างๆนะคะ แล้วยกทัพกลับมาสู้รบกับพม่า จนกอบกู้เอกราชได้สำเร็จในปีนั้นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พระยาตากก็ได้ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เฉลิมพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ แต่คนทั่วไปนะคะก็ มักเรียกพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ซึ่งถือได้ว่านะคะอาณาจักรธนบุรีก็เป็นอาณาจักรของคนไทยเพียง ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสิบ จนถึงปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ และก็มีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวนั่นก็คือพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเอง ก็เพราะว่าเนื่องมาจากอยุธยาได้ล่มสลายไปแล้ว ก็เลยจะต้องมีอาณาจักรเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งเรื่องต่อๆไปที่นักเรียนกำลังสนใจอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปเจาะลึกในแต่ละหน่วยการ ในแต่ละบทเรียนถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้ความรู้ เกี่ยวกับอาณาจักรธนบุรีไปเบื้องต้นค่ะ เอาละเรามาทำการบ้านกันค่ะ ดูซิว่าวันนี้คุณครูมีการบ้านอะไรให้ทำนะ ซึ่งการบ้านในวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนได้เขียนแผนผังความคิดหรือ Mind Mapping เรื่องอาณาจักรธนบุรีที่เรากำลังเรียนกันอยู่นี้นะคะ จากหนังสือเรียนสังคมศึกษาชั้นป ห้า ที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนเปิดไปดูเลยวิชาสังคมศึกษาหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสี่ เรื่องอาณาจักรธนบุรี แล้วหนูก็จะเห็นว่ามีผังมโนทัศน์อยู่นะคะ ให้หนูเขียนอันนั้นแหละนะคะ ก่อนเขียนก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียน Mind Mapping อันนี้แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม วาดรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการของตนเองให้สวยๆนะคะ นักเรียน แล้วก็ ให้อัปโหลดลงอัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์เรื่องอาณาจักรธนบุรีนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ